สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาต่อกันนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะทุกคนถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ฟังคลิปก่อนหน้านี้นะคะสามารถที่จะไปฟังส่วนแรกที่แอดสปอยได้นะคะที่ part 1/2นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็น part แบบตัดจบนะคะเป็น part 2/2นะคะทุกคนสำหรับเรื่องนี้นะคะที่แอดจะมาสปอยในวันนี้ค่ะทุกคนไปต่อกันเลยดีกว่าค่ะ ในวันนี้พระเอกแล้วก็นายเอกได้ไปที่ร้านอาหารของอาโจซึ่งเป็นเพื่อนของพ่อนายเอกนั่นเองนะคะเพื่อทานอาหารพระเอกก็ได้สังเกตว่านายเอกชอบทานอะไรไม่ชอบทานอะไรพระเอกของเรามักจะใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของนายเอกอยู่เสมอ สังเกตได้จากพฤติกรรมต่างๆที่คอยเอาใจใส่อยู่เสมอทำให้รู้ว่าเวลาที่กินอาหารนั้นนายเอกของเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรและก็ที่สังเกตเห็นได้คือนายเอกนั้นชอบกินแฮมเบอร์เกอร์มากๆเลยแล้วก็ชอบกินแฮมที่สุดเลยพระเอกของเราก็เลยเอาแฮมที่อยู่ในเบอร์เกอร์นั้นของตัวเองให้กับนายเอกนายเอกก็งงเอ๊ะทำไมพระเอกถึงดีกับเขาอย่างนี้ต่างจากแต่ก่อนเหลือเกินที่ชอบแกล้งเขาในวันหนึ่งนายเอกก็ได้นำเสื้อของพระเอกนั้นที่ซักเรียบร้อยแล้วจากรอยเปื้อนในวันที่พระเอกกระทืบเพื่อนร่วมห้องที่แกล้งนายเอกมานำเสื้อนั้นมาคืนให้พระเอกนั่นเองค่ะพระเอกรับไว้แล้วก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อย่างดีใจพร้อมกับถามนายเอกว่านายเป็นคนซักเสื้อให้ฉันเองหรือเปล่าพอนายเอกได้เห็นแบบนั้นก็เห็นพระเอกยิ้มก็เกิดอาการแอบเขินเล็กน้อยแล้วค่ะแต่ก็คีบลุกนิดนึงก็เลยตอบไปว่าเปล่าซะหน่อยฉันไม่ได้เป็นคนซักจากนั้นก็ฟุบหลับไปหลังจากกลับมาที่บ้านของพระเอกพระเอกของเราก็ได้เอาเสื้อขึ้นมาดูอีกครั้งแล้วก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อย่างดีใจอารมณ์แบบประมาณว่า feel แฟนซักเสื้อให้อะไรทำนองนี้แล้วพระเอกของเราก็เอาเสื้อนั้นเก็บไว้อย่างดีมีอยู่วันหนึ่งนายเอกชวนพระเอกไปตกปลาแต่ว่าพระเอกบอกว่าฉันมีนัดแล้วเนื่องจากเขานั้นนัดกับเพื่อนเอาไว้คงไปกับนายไม่ได้หรอกครั้งหน้าแล้วกันนะ นายเอกก็ไม่ได้คิดอะไรไม่ไปก็ไม่เป็นไรที่นายเอกชวนพระเอกก็เพราะว่าเห็นว่าพระเอกนั้นเพิ่งย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนอาจจะยังไม่ค่อยมีเพื่อนก็แค่นั้นเองก็เลยชวนแต่พระเอกของเราคิดไปคิดมาก็เลยไปปฏิเสธเพื่อนร่วมรุ่นที่เคยนัดเอาไว้จากนั้นเขาก็หนีไปนั่งตกปลากับนายเอกเฉยเลยนายเอกเองก็งงมากอ้าวไหนบอกว่านายมีนัดแล้วไงแต่ฉันอยากจะมากับนายมากกว่าไง กับเพื่อนอะเดี๋ยวค่อยไปวันไหนก็ได้ บ่งบอกได้เลยว่าพระเอกของเรานั้นโคตรจะแคร์นายเอกเลยยอมเลื่อนนัดเพื่อนยอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะพยายามได้อยู่ใกล้ชิดกับนายเอกของเรา โดยที่นายเอกของเรานั้นก็ไม่รู้เนื้อรู้ตัวซะเลยช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยว่าเพื่อนคนนึงมันแอบมันคิดอะไรไปไกลก็เป็นเพื่อนกันในระหว่างที่นายเอกกำลังจะตกปลาอยู่นั้นพระเอกก็นึกสนุก ที่จะแกล้งนายเอกอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยโยนก้อนหินลงไปในน้ำทำให้นายเอกของเรานั้นโมโหเป็นอย่างมากเลยแล้วก็หันไปว่าพระเอกว่า นี่นายนายจะโยนหินลงในน้ำทำไมฮะเดี๋ยวปลาก็หนีหมดหรอกเห็นไหมว่าฉันกำลังตกปลาอยู่แล้วก็ทำหน้าบึ้งใส่พระเอกพระเอกเห็นแบบนั้นก็หมั่นเคี้ยวก็เลยเอามือไปจับแก้มนายเอกแล้วก็โยกไปโยกมา ทำไมทำหน้าแบบนี้ล่ะอยู่กับฉันทำหน้าให้มันดีๆหน่อยสินายเอกก็เลยบอกพระเอกว่านี่นายอย่ามาจับแก้มฉันนะฉันไม่ชอบให้ใครมาจับแก้มพระเอกพอได้ฟังแบบนั้นก็นึกสนุกใหญ่เลยเอามือมาจับแก้มนายเอกอีกหลายครั้ง ก็มันน่ารักนี่ อย่าไปทำน่ารักแบบนี้กับใคร เข้าใจไหมน่ารักกับฉันคนเดียวก็พอแล้ว <laughs> อันนี้แอดเติมเองนะคะทุกคน นายเอกของเราได้ฟังแบบนั้นก็งงนะสิ นายนี่มันบ้าคนบ้าอะไร เรียกผู้ชายว่าน่ารัก เพี้ยนไปหรือเปล่าเนี่ย แม้นายเอกของเราจะพูดแบบงงๆ แต่ก็รู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ แต่ก็ช่างมันเถอะ ไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่านี้แล้ว นับจากวันนั้นเป็นต้นมาสถานะของทั้งคู่ก็เปลี่ยนไปจากเพื่อนธรรมดาธรรมดากลายเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากขึ้น พระเอกของเราก็มักจะคิดแผนอยู่เสมอว่าจะทำยังไงนะ จะได้ไปนอนที่บ้านนายเอก ยิ่งห้องนอนของนายเอกนั้นมีสภาพที่คับแคบ เตียงนอนก็เล็กๆ แต่พระเอกของเราก็ชอบมานอนเบียดนายเอกเสมอ และก็พระเอกของเราเนี่ยก็ซนซะเหลือเกิน มือไม้ไม่เคยอยู่สุขหรอก จับนั่นจับนี่นายเอกอยู่เรื่อยเลย แอบแตะอังลวนลามอยู่ตลอดแหละ ขอแค่มีโอกาส จนนายเอกของเรานั้นนอนแทบไม่ได้ แล้วก็รู้สึกรำคาญพระเอก แม้ว่าจะรำคาญแค่ไหนก็ตาม ก็พยายามที่จะปัดมือพระเอกออกในช่วงแรกๆ แต่ไปต่อมา ก็ยอมให้พระเอกนั้นนอนกอดซะงั้น โดยที่นายเอกของเราก็ไม่ได้อารยะขัดขืนแต่อย่างใด มีอยู่วันหนึ่งทั้งคู่ได้ไปเล่นบาสด้วยกันตามปกติ ในขณะที่เล่นบาสอยู่นั้น ก็มีผู้ชายคนหนึ่งในสนามบาสก็มาแย่งลูกบาสไป แล้วก็กระแทกนายเอก จนนายเอกนั้นล้มทำให้พระเอกนั้นโมโหเป็นอย่างมาก กระโดดถีบชายคนนั้นอย่างแรง โอ้ยหึงแรงมากจ้าหวงแหละ แหมกีฬาลูกผู้ชายก็มีแบบนี้บ้างแหละ อะไรจะขนาดนั้นพวกคุณ แต่ไม่ได้เลย หลังจากนั้นพระเอกก็รีบไปพยุงนายเอกแล้วก็พานายเอกนั้นกลับบ้าน พระเอกของเรานั้นโห take care นายเอกของเราดีมาก นายเอกมีแผลเต็มตัวนิดนึงอ่ะ พระเอกของเราก็ซื้อยามาทาให้เอาใจนายเอกสารพัดเลยด้วยความเป็นห่วง จริงๆนายเอกมันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะทุกคน แต่พระเอกของเรานี้นางโอเวอร์ไง พอมาถึงที่บ้านนายเอกของเราก็เลยเห็นว่าเหนื่อยก็เลยจะไปอาบน้ำพระเอกของเราเห็นแบบนั้นก็เลยบอกว่า นายอ่ะกำลังเจ็บอยู่ให้ฉันอาบน้ำให้ไหมนายเอกของเราก็เลยบอกว่านายจะบ้าเหรอฉันเป็นแค่นี้เอง บ้าไปหรือเปล่าเนี่ยใครจะให้นายอาบให้ฉันไม่ใช่เด็กๆนะโตแล้วแผลแค่นี้เองจากการเล่นกีฬามันก็แบบนี้แหละนายอย่ามาโอเวอร์เลย แต่คนอย่างพระเอกนั่นเหรอจะมีการยอมไม่มีทางพอนายเอกจะเดินเข้าไปในห้องน้ำพระเอกของเราก็เดินเข้าตามไปในห้องน้ำแต่ว่า แค่อาบน้ำนะทุกคนอย่าคิดอะไรไปไกลไม่มีอะไรหรอกจ้าหลังจากที่อาบน้ำเสร็จทั้งสองคนก็มากินข้าวแล้วก็ไปนอนบนเตียงเดียวกันเช่นเดิมพระเอกของเรานั้นก็ซนเหมือนเดิมมือไม้ไม่อยู่กับที่ไม่อยู่เป็นสุขเลยก็จับนั่นจับนี่นายเอกไปทั่วสไลด์นายเอกไปทั่วเลยนายเอกของเราก็เริ่มจะหงุดหงิดมากขึ้นก็เลยถามว่านี่นายเป็นอะไรมากหรือเปล่าทำไมต้องมาจับมาแตะฉันด้วยตลอดเวลาเลยพระเอกของเราก็เลยบอกว่าก็ผู้ชายเหมือนกันจะคิดอะไรมากล่ะ นายกับฉันก็มีเหมือนกันหมดนั่นแหละพระเอกของเราเนี่ยก็แสนสุดแสนจะเจ้าเล่ห์ นายเอกพอได้ฟังแบบนั้นก็ ก็ไม่คิดอะไรมากแต่พระเอกของเราเนี่ยก็เซ้าซี้จะลวนลามนายเอกจนนายเอกนั้นทนไม่ไหวก็เลยหนีไปนอนโซฟาเฉยเลย หลังจากที่ไปโรงเรียนในตอนเช้าในวันต่อมา พระเอกของเราก็ได้ไปหาอาของเขาเพื่อช่วยให้อาของเขานั้นช่วยหาร้านที่ใหม่ให้กับพ่อของนายเอกแล้วก็อาโจ เพื่อนของพ่อเขานั่นเอง อาของเขานั้นจึงรับปากว่าจะจัดการให้ทุกอย่าง นายเอกสงสัยว่าทำไมพระเอกถึงไม่ยอมกลับบ้านทั้งๆที่บ้านของเขานั้นร่ำรวยซะเหลือเกิน พระเอกจึงเล่าให้กับนายเอกฟังทั้งหมดเกี่ยวกับเขาว่าเขานั้นมีปัญหากับพ่อ พ่อของเขามีเมียใหม่แล้วก็พาเมียใหม่นั้นเข้ามาอยู่ในบ้าน เขาไม่สามารถที่จะอยู่บ้านหลังนั้นร่วมกับเมียของพ่อเขาได้เลย ก็เลยหนีออกมาอยู่คนเดียว หนำซ้ำเมียของเขานั้นยังมีลูกติดด้วย และบอกว่าจะเอาเข้ามาอยู่ในบ้าน เขาก็เลยบอกว่าการมาอยู่นอกบ้านนั้นสบายใจกว่า พอนายเอกได้ฟังแบบนั้นก็รู้สึกเห็นใจพระเอกเป็นอย่างมาก มันช่างเหมือนกับเขาเหลือเกิน ที่เขานั้นกำพร้าแม่ที่แม่จะไปแต่งงานกับผู้ชายคนใหม่ นายเอกก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นนายมาอยู่บ้านฉันไหม พอนายเอกเอ่ยปากชวนแบบนั้นมีหรอพระเอกจอมเจ้าเล่ห์ของเราจะปล่อยให้โอกาสหลุดมือไป เขาตอบรับทันที พ่อของพระเอกก็ดีใจกับร้านใหม่นี้มากๆเลย และอีกอย่างหนึ่งก็ขอบคุณพระเอกเป็นการใหญ่เลยที่พระเอกเป็นธุระจัดการให้ เมื่อพระเอกย้ายมาอยู่กับนายเอกที่บ้านของนายเอก พ่อของนายเอกก็ยิ่งยินดีอย่างยิ่ง แล้วก็เอ็นดูพระเอกเหมือนกับเป็นลูกของตัวเอง พ่อนายเอกนั้นซื้อเตียงมาให้พระเอก เพราะเห็นว่าทั้งสองคนนอนเบียดกันในเตียงเดียวกัน มันจะไม่สบายตัวแล้วก็อึดอัด นายเอกได้ทีโล่งใจอย่างมากเลย ที่จะได้นอนคนเดียว ไม่ต้องนอนกับพระเอกอีกต่อไป แต่พระเอกของเราก็พยายามขยับเตียงของตัวเองนั้นมาติดกับเตียงของนายเอก นายเอกนี่ก็โคตรจะเซ็งเลย นี่เตียงนายมีทำไมไม่ไปนอนฮะ ไปได้แล้ว พระเอกก็ไม่ฟังจะนอนเตียงเดียวกันกับนายเอกจะมาใกล้ๆนายเอกอยู่ท่าเดียว แล้วก็พยายามที่จะเอามือไม้มากอดนายเอก โชคดีที่หมาของเขานั้นร้องขึ้นมา เห่าขึ้นมา ไอหมาจอมขัดขวาง <laughs> คืนนี้นายเอกของเราก็เลยรอดตัวไปอีกวันหนึ่ง วันหนึ่งนั้น แฟนของพระเอกนั้นก็ตามเขามาที่บ้านของนายเอก เพราะว่าพระเอกนั้นไม่สนใจเธอเลยทำให้เธอนั้นงอน แล้วก็ปาโทรศัพท์ของพระเอกทิ้งลงบนพื้นทำให้โทรศัพท์นั้นแตกกระจัดกระจาย พระเอกโมโหมาก เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นเครื่องที่นายเอกนั้นซ่อมให้เขา พระเอกก้มลงเก็บเศษมือถือที่แตกกระจุดกระจาย โดยที่ไม่สนใจแฟนสาวของเขาเลย เธอโมโหมาก เธอเดินกระทืบเท้าแล้วก็หนีไป นายเอกก็เลยบอกพระเอกว่า ให้ตามเธอไป อย่าปล่อยให้ผู้หญิงนั้นโมโหแล้วก็โกรธโดยที่ไม่ง้อ ไม่อย่างนั้นมันจะเกิดเรื่องใหญ่ รีบไปง้อเธอเร็วๆเข้า พระเอกเลยบอกกับนายเอกว่า ได้ นายอยากให้ฉันไปใช่ไหม นายอยากให้ฉันตามเธอไป ฉันก็จะไป นายบอกให้ฉันทำอะไร ฉันก็จะทำ ทำตามที่นายต้องการทุกอย่าง เพราะว่าฉันเคยบอกแล้วไง ว่าอะไรก็ตามที่นายบอกอะไรที่ก็ตามที่นายต้องการ ฉันจะทำให้นายทุกอย่าง จากนั้นเขาก็ตามแฟนสาวของเขาไป แต่ทั้งคู่ก็ทะเลาะกัน มีวันหนึ่งเพื่อนของเขามาบอกกับพระเอกว่า เห็นแฟนของเขานั้นออกไปเดทกับผู้ชาย พระเอกก็เลยขี่รถตามไปดู พบว่าแฟนของเขานั้นไปที่โรงแรมกับผู้ชายจริงๆ พระเอกโมโหมาก เหมือนโดนเหยียดหยามศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย ก็เลยกระโดดเข้าไปชกชายคนนั้น ซึ่งแฟนสาวของเขานั้นพอเห็นแบบนั้นก็บอกพระเอกว่าจริง ๆ แล้วไม่มีอะไรนะ แต่พระเอกโมโหมาก แล้วก็บอกเลิกเธอ แฟนสาวของเธอพยายามอธิบาย เพราะว่ากลัวว่าจะเสียพระเอกไปจริง ๆ เพราะว่ารอบนี้พระเอกดูเอาจริงแล้วก็โมโหมากๆเลย เธอกลัวว่าจะเสียพระเอกไปอีกครั้งหนึ่งก็เลยบอกกับพระเอกว่าชายคนนี้เป็นชายที่เธอจ้างมาเพื่อเป็นแฟนหลอกๆกับเธอเท่านั้นเอง เพื่อมาเดทกันหลอกๆ เพื่อให้พระเอกนั้นหึง แต่พระเอกของเราก็ไม่สนใจไม่ฟังอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าในใจตอนนี้ก็หมดรักผู้หญิงคนนี้แล้ว เพราะว่าในใจของพระเอกตอนนี้มีแต่นายเอกเท่านั้น พอกลับมาที่บ้าน พระเอกก็เดินเข้าไปหานายเอก เห็นนายเอกนอนอยู่บนเตียง ก็ล้มตัวลงนอน พับนายเอกแบบหมดแรงสุดๆเลย แล้วก็อ้อนนายเอกว่าตัวเองนั้นเหนื่อยเหลือเกิน แหมเจ้าเล่ห์จริงๆ อีตาพระเอกมันร้าย ในวันหนึ่งพระเอกของเราแล้วก็นายเอกได้ไปกินข้าว และเขาก็ได้รู้ความจริงในวันนั้นว่า แม่ของนายเอกคือคนที่พ่อของเขาแต่งงานด้วยนั่นเอง ความจริงแล้วคนที่โกรธควรที่จะเป็นพระเอกนะ แต่กลับเป็นนายเอก นายเอกโกรธมากโมโหมาก พอพ่อของนายเอกรู้เรื่อง เขาก็ดีใจที่ครอบครัวของทั้งสองคนจะเกี่ยวดองกัน เพราะว่าพระเอกนั้นดีกับนายเอกเหลือเกิน พ่อของนายเอกยังเคยบอกเลยว่าตั้งแต่มีพระเอกเข้ามาก็เหมือนทำให้ชีวิตของนายเอกนั้นดีขึ้น นายเอกก็เลยถามพ่อของเขาว่าทำไมพ่อของเขาไม่โกรธเลยล่ะ พ่อของเขาก็เลยตอบว่า เขากับแม่นั้นเลิกลากันไปตั้งนานแล้ว แม่จะไปมีชีวิตใหม่ จะไปมีรักใหม่มันก็ไม่ได้ผิดอะไร ส่วนพ่อของเขานั้นถ้าเกิดจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับใครสักคนหนึ่งเพื่อให้มีความสุข มันก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกัน แต่เขาเลือกที่จะไม่ทำเพราะว่าเขายังห่วงลูกอยู่ ฝั่งนายเอกนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรกับพระเอกนะ แล้วก็ได้แต่ไล่พระเอกไป พ่อของนายเอกนั้นก็เลยบอกว่าพระเอกไม่ได้ผิดอะไรนะ ความจริงแล้วนายเอกนางก็ไม่ได้โกรธอะไรพระเอกหรอกแค่ทำตัวไม่ถูก แล้วก็รู้สึกอื่นๆบวกกับการโมโหแม่ของเขาแค่นั้นเอง แต่สถานการณ์มันดันพาไปทำให้ทำยังไงล่ะ จะทำยังไงได้ล่ะ ก็ในเมื่อมันแสดงพฤติกรรมแบบนั้นไปแล้ว และเขาก็บอกกับพระเอกนะ เพราะพระเอกก็ถามเขาว่าทำไมนายต้องโกรธฉันด้วย ฉันน่ะไม่ได้ผิดอะไรเลย ฉันก็เพิ่งรู้พร้อมกับนายนี่แหละ และฉันก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้ แต่ในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้ว ก็ดีเหมือนกัน ฉันกับนายอ่ะ ตอนนี้เราก็เกี่ยวข้องกันแล้วนะ พ่อของนายเอกเลยบอกกับเขาให้ไปขอโทษพระเอกซะ เพราะตอนนี้นายเอกของเราไล่พระเอกหนีออกจากบ้านแล้ว ในขณะที่นายเอกกำลังจะไปขอโทษพระเอกนั้น พระเอกก็สั่งให้คนนั้นมาจับตัวนายเอกไปขังเอาไว้ แล้วก็มัดเอาไว้ในห้องของเขา นายเอกก็เลยน้อยใจว่าทำไมพระเอกถึงทำกับเขาแบบนี้ คนรักกันอ่ะไม่น่าจะทำแบบนี้นะทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย ทั้งๆที่ความจริงแล้วเขากำลังจะมาขอโทษด้วยซ้ำ เขาก็เลยบอกความจริงพระเอกว่า คือฉันจะมาขอโทษนาย พ่อบอกให้มาขอโทษนาย แล้วก็มาชวนนายกลับไปอยู่ที่บ้าน พระเอกพอได้ยินแบบนั้นก็ดีใจแก้มัดให้นายเอก นายเอกกำลังจะได้แก้มัดอยู่แล้ว แต่ว่านายเอกก็เลยจัดการจะมัดพระเอกแทน แต่พระเอกของเรานั้นก็รู้ทันจับนายเอกนั้นทุ่มลงไปที่เตียง แล้วก็กระหน่ำจูบอย่างแรง คิดถึงเป็นบ้าเลย ขอให้หายคิดถึงหน่อยแล้วกันนะ แล้วเขาก็กระหน่ำจุ๊บนายเอกอีก แล้วก็บอกให้นายเอกนั้นเรียกตัวเองว่าสามี อะไรนะ นายพูดอะไรนะ ก็สามีไง ก็เธองอนฉันเหมือนสามีกับภรรยางอนกันเลย เหมือนภรรยางอนสามีอ่ะ หึ อะไรนะ นายพูดอะไร พูดใหม่อีกทีสิ แล้วนายเอกก็ผลักพระเอกออก แล้วก็เดินออกไป แต่พระเอกของเรานั้นก็รวบตัวนายเอกเอาไว้ แล้วเอามากอดในอ้อมกอดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ซุกหน้าลงไปที่นายเอกอย่างอบอุ่น ทั้งสองคนอาศัยอยู่ด้วยกันที่ห้องของพระเอก พระเอกเนี่ยก็คลั่งรักสุดๆเลย ทั้งกอดทั้งหอมนายเอกจนแก้มช้ำหมดแล้ว ทุกครั้งที่มีโอกาส เขาก็จะฉวยโอกาสแบบนี้เสมอๆเลย และมักจะบอกรักนายเอกซ้ำๆ และถามนายเอกว่ารักเขาหรือเปล่า แต่นายเอกของเราก็ไม่ตอบสักทีมีแต่เฉยๆไปเรื่อย ก็นายก็รู้อยู่แล้วนี่ แล้วจะมาถามฉันทำไม แต่ฉันอยากได้ยินจากปากของนายไง แต่นายเอกของเราก็โคตรจะปากแข็งเลย ไม่ยอมบอกรักสักที ทั้งๆที่ในใจอ่ะโคตรจะรักเลย วันหนึ่งนายเอกนางก็ตัดสินใจบอกกับพ่อเขาว่า ถ้าเกิดพ่อรักกับอาโจ ก็อยากจะให้พ่อมีความสุข เพราะไหนๆวันนี้แม่ก็แต่งงานไปแล้ว ความหวังที่จะให้พ่อกับแม่นั้นกลับมาคืนดีกันเป็นครอบครัวก็คงจะเป็นไปไม่ได้ ในเมื่อแม่มีรักใหม่แล้ว พ่อก็สมควรที่จะได้รับความสุขเช่นกัน เหตุผลที่นายเอกนางคิดแบบนี้ เพราะว่าถ้าเกิดวันหนึ่งสมมุติว่านางจะต้องย้ายไปที่ไหนสักที่หนึ่งหรือว่าอาจจะได้ย้ายออกจากบ้านหรืออะไรก็ตาม ก็อยากจะให้พ่อของเขานั้นมีคนดูแลที่ดี แต่ความจริงแล้วเขาก็ไม่อยากจะห่างพ่อเลย เพราะว่าเขานั้นรักพ่อมาก แล้วก็อยู่กับพ่อมาตั้งแต่เด็ก คิดแล้วก็ใจหาย ถ้าเกิดวันหนึ่งพ่อแต่งงานไป แล้วพ่อของเขาก็จะต้องไปอยู่กับอาโจ หรือว่าบางทีอาโจก็ต้องย้ายเข้ามาอยู่ในบ้าน ซึ่งมันโคตรจะใจหายเลย เพราะเขาไม่เคยห่างพ่อเลย นายเอกออกไปแล้วก็ดื่มหนักมาก แล้วก็ร้องไห้ พระเอกก็เลยถามนายเอกว่าเป็นอะไร นายเอกก็ได้แต่พร่ำเพ้อพรรณนาไปต่างๆนานา พอนายเอกเมา พระเอกก็เลยแบกนายเอกกลับบ้านมา นายเอกบอกกับพระเอกว่าอยากจะขึ้นไปที่ด่านฟ้า พระเอกก็เลยแบกนายเอกขึ้นไปที่ด่านฟ้า โดยขึ้นบันไดไปทีละขั้นทีละขั้นด้วยความยากลำบากอย่างทุลักทุเล เพราะว่าพระเอกและนายเอกนั้นก็ตัวเท่าๆกัน นายเอกพอไปถึงที่ด่านฟ้าก็ปล่อยโฮออกมาร้องไห้ พระเอกก็เลยปลอบว่าไม่เป็นไรนะ ถึงแม้ว่าพ่อของเธอจะแต่งงานใหม่ แม่ของเธอจะแต่งงานใหม่ ต้องดูแลอาโจพ่อต้องดูแลอาโจแต่นายก็จะมีฉันคอยดูแลอยู่เสมอ แล้วพระเอกก็เอานายเอกนั้นเข้ามากอดด้วยความอบอุ่น มีวันหนึ่งพี่ชายของพระเอกนั้นก็มาหาพระเอกที่ห้องทำให้นายเอกนั้นรู้สึกอึดอัดเป็นอย่างมากเพราะเหมือนว่าพี่ชายของพระเอกนั้นจะไม่ค่อยชอบนายเอกเอาซะเลยเพราะว่าตอนนี้ทั้งสองคนทั้งพระเอกแล้วก็นายเอกนั้นย้ายออกไปอยู่ด้วยกันที่ห้องของพระเอกนายเอกหลังจากที่พี่ชายของพระเอกนั้นกลับไปนางก็รีบเข้ามาในห้องแล้วก็ล็อกประตูเพื่อไม่ให้พระเอกนั้นเข้ามาแต่พระเอกของเราก็ซ้อนแผนสามารถเข้ามาได้อยู่ดีแล้วก็รวบนายเอกเข้ามากอดไปดูต่อกันเองนะทุกคนในซีรีส์นะจ๊ะเพราะว่าเหตุการณ์ต่อจากนี้ก็คือเผ็ดร้อนอย่างแรงจ้ะทุกคน แม่ของนายเอกนั้นมาบอกกับเขาทั้งสองคนว่าพ่อของพระเอกนั้นจะส่งลูกทั้งสองคนไปเรียนต่อต่างประเทศด้วยกันโดยพ่อพระเอกนั้นเห็นดีเห็นงามแล้วก็จัดการทุกอย่างใหม่หมด แต่นายเอกนั้นไม่ยอมเพราะว่าไม่อยากที่จะ ไปขอความช่วยเหลือหรือว่าให้แม่ของเขามารับภาระแต่อย่างใดเพราะว่าเงินทั้งหมดก็ไม่ใช่เงินของแม่ด้วยเป็นเงินของพ่อพระเอก ทั้งสองคนก็เลยไล่แม่นายเอกนั้นกลับไปและจะบอกว่าเรื่องนี้ NC บ่อยมากๆนะคะทุกคนคือบ่อยบ่อยสุดๆจัดประหลัดขิกคือในซีรีส์อาจจะไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่แต่ว่าในนิยายนั้นคือบ่อยมากอ่ะคือทุกคนคือมันมีอ่านฟรีด้วยนะลองไป search อ่านดูนะคะทุกคน คือบ่อยมากอ่ะเพราะพระเอกของเรานั้นนางคลั่งรักนายเอกแบบสุดๆเลยและนายเอกของเรานั้นถึงแม้ว่ากระทั่งแรกๆอ่ะนางจะอารยะขัดขืนแต่หลังๆมานางก็ยอมตั้งแต่หน้าประตูอาจ้ามีวันหนึ่งแฟนเก่าของนายเอกนั้นกลับมาหาที่โรงเรียนแล้วก็มานั่งจ้องพระเอกมานั่งจ้องนายเอกอยู่ ทำให้พระเอกของเรานั้นโมโหแล้วก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยที่จู่ๆมีผู้หญิงคนหนึ่งใครก็ไม่รู้มานั่งจ้องแฟนของเขาอยู่ แม้ว่านายเอกจะปฏิเสธว่าเขาไม่ได้รักเธอแล้วก็ตามหลังจากที่พระเอกรู้ว่านี่เป็นแฟนเก่าของนายเอกพระเอกก็โมโหแล้วก็โกรธนายเอกมากเลย แล้วก็หึงหึงแบบสุดๆเลย นางก็ยังโทรมาง้อนายเอกอยู่นั่นแหละจะมาขอคืนดีถึงแม้ว่าเลิกลากันไปแล้วและนายเอกก็ปฏิเสธไปหลายครั้งจนวันหนึ่งพระเอกนั้นรับโทรศัพท์แทนนายเอก นางก็เลยบอกว่านางอ่ะเป็นแฟนของพระเอกของนายเอกพอพระเอกได้ยินแบบนั้นพระเอกก็เลยบอกว่าจะเป็นแฟนได้ยังไงเพราะว่าแฟนของนายเอกอ่ะก็คือตัวพระเอกไงล่ะ นางได้ยินแบบนั้นนางก็คือแบบ อึ้งสตันไปเลยที่พระเอกนั้นบอกว่าเป็นแฟนกับนายเอก ผู้ชายสองคนรักกันแฟนเก่าของฉันตอนนี้เปลี่ยนไปรักผู้ชายแล้วนางสตันไปเลยจ้า แล้วบอกว่าให้เลิกยุ่งกับนายเอกซะเพราะว่าเขาแหละคือแฟนของนายเอกผู้หญิงคนนั้นคือแบบอึ้งแดกสิจ้าท่านผู้ชม พอคุณเอ้ยสุดๆไปเลยจ้าเมียข้าใครอย่าแตะอะไรแบบนี้แม้ว่าพระเอกกับนางเอกนั้นจะงอนกันไปงอนกันมาบ่อยมากเลยนะคะทุกคนเพราะว่ามีช่วงหนึ่งเหมือนกันเอาง่ายๆเลยนะพระเอกของเราอ่ะนางมีช่วงหนึ่งที่ไม่ค่อยเชื่อใจนางเอกของเราสักเท่าไหร่อ่ะก็มีบ้างนะมันแบบคือโคตรจะบีบหัวใจเลยอ่ะคือไม่รู้ว่าแบบนางระแวงไปหมดอ่ะพระเอกของเราคือแบบนางรักมากไงนางก็เลยระแวงว่ากลัวว่านางเอกของเราอ่ะจะปันใจให้คนนั้นคนนี้เหตุผลเพราะว่านางเอกของเราไม่เคยบอกรักนางเลยบวกกับนางเอกนั่นแหละคือแบบ นางปากแข็งอ่ะทุกคนมีแต่พระเอกอ่ะที่แบบพร่ำเพ้อว่าบอกรักนางแบบบ่อยมากแต่ว่านางอ่ะคือมีแต่บอกกับพระเอกว่านายก็รู้อยู่แล้วนี่นายก็รู้อยู่แล้วเนี่ยอยู่แบบนี้แหละ คือจริงๆแล้วอ่ะจริงๆแล้วนางแบบรักพระเอกมากแต่นางอ่ะไม่ยอมบอกว่าคำว่ารักสักทีพระเอกอ่ะมีวันหนึ่งนางดื่มหนักมากคือแบบเหมือนช่วงที่เขาทะเลาะกับนายเอกช่วงนึงอ่ะที่โดนนายเอกไล่หนีแล้วเขาอ่ะก็มาอยู่ในห้องแรกๆอ่ะช่วงนั้นพระเอกนางก็ดื่มหนักมากเหมือนกันคือดื่มหนักมากอ่ะแล้วก็ไม่ไปเรียนจนนายเอกนั้นเป็นห่วงเขามากคือแบบย้อนกลับไปเหมือนตอนนั้นเป๊ะๆเลยค่ะกว่าจะปรับความเข้าใจกันได้นี่ก็บีบหัวใจกันสุดๆเลยนะคะย้อนกลับมาวันที่พระเอกของเราอ่ะนางเมานายเอกก็เลยไปแบกพระเอกนั้นกลับห้องแล้วก็บอกรักพระเอกอ่ะคือตอนที่พระเอกงวงเงียงวงเงียอยู่นายเอกอ่ะนางก็บอกรักพระเอกจ้าพระเอกนางก็ได้ยินนะนางก็ยิ้มแหละ แล้วทั้งสองคนก็จูบกัน และมากกว่านั้นคือแต่แอดอ่ะอยากจะให้ไปดูเองนะจ๊ะคือนั่นแหละฉากหลังก็คือ นั่นแหละทุกคนน่าจะจินตนาการออกนะคะแต่ว่าแอดอ่ะไม่สปอย NC นะจ๊ะเพราะว่ามันดูแบบคือมันเผ็ดมากอะแต่ซีรีส์เรื่องนี้แอดบอกเลยนะคะว่ามันตัดจบไปแบบว่าด้วยความที่มัน sensitive นิดนึงนะคะในจีนเพราะว่าเขายังไม่ค่อยยอมรับกันเท่าไหร่กับ Boy Love ด้วยความที่ มันเป็นวัยมัธยมด้วยแต่ว่าเรื่องอื่นๆนะคะมันจะเป็นวัยมหาลัยไปแล้ววัยทำงานไปแล้วมันก็เลยไม่ถูกปิดกั้นมากเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องเนี้ย คือสร้างไปยังไม่จบเลยคือมันจู่ๆมันก็ถูกปิดจบไปซะงั้นเฉยเลยอะทุกคนแต่ว่ามันก็จบไปแบบนายเอกอะก็ได้พูดคำว่ารักกับพระเอกทำให้พระเอกอะใจฟูอยู่อ่ะสักคำหนึ่งก็ยังดีดีกว่าไม่พูดอะไรเลยนะคะขอให้เพื่อนๆลองไปหาอ่านนิยายดูก็ได้นะคะทุกคนซึ่งมันอิ่มใจมันใจฟูมากมันเป็นนิยายที่ดีสนุกมากมันมีคนแปลไว้อยู่นะคะทุกคนส่วนใครที่อยากจะแบบคือขี้เกียจอ่านอะไรอย่างเงี้ยไม่แบบ feeling การอ่านก็สามารถที่จะไปดูได้ของช่อง GMMTV นะคะที่เอามาลงนะคะทุกคน search ได้เลยค่ะว่าเรื่อง ร้ายนักรักเสพติดนะคะทุกคนมันก็จะขึ้นมาเต็มเลยค่ะก็ไปหาดูได้นะคะทุกคน คือจริงคือแอดอะสปอยแบบลัดๆนะคะทุกคนแบบควบรวมอะทุกคนเพราะว่าคือเรื่องนี้มันมีหลาย EP มากแต่ว่าแอดอะคือแบบ คือด้วยความที่อยากจะให้มันกระชับที่สุดนะคะ จะได้เห็นภาพรวม ต้องรอลุ้นกันนะคะ ทุกคนได้ยินข่าวมาเหมือนกันว่ามันจะมีซีซั่น2จ้า แต่ว่าก็ต้องคอยลุ้นกันนะคะ เพราะว่าถ้าตามในนิยายอะซีซั่น2จะบอกเลยว่า คือมันควรที่จะได้แต่งงานกันอะ คือแบบซีซั่น2เป็นซีซั่นที่บีบหัวใจมากเลยนะ งอนกันบ่อยมาก งอนกันบ่อยจริงๆ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ happy ending สุดๆ ending สุดๆเลยค่ะ ว่าแบบได้แต่งงานกันต้องรอลุ้นนะคะ ก็หวังว่าจะมีซีซั่น2จริงๆ โอเคค่ะทุกคนไปแล้วนะคะ หวังว่าจะติดตามแอดอยู่นะคะ เดี๋ยวแอดก็จะมาสปอยเรื่อยๆนะคะ ทุกคนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย